ที่เห็นเนี่ยนะครับ ทิวเขา หมอกขาวนี่เวลาใกล้เที่ยงแล้วนะครับ
อืม
บรรยากาศ สดชื่นแจ่มใสท่ามกลางแมฆหมอกแล้วก็ไร่กาแฟครับซึ่งผมอยู่ที่ไร่กาแฟของครอบครัวมะนะครับที่ไร่ปางขอน
ใช่ครับ
นะฮะอยู่กับ
หมู่บ้านปังปังขอน
หมู่บ้านปางขอนที่
นะ
เชียงราย
ใช่ครับ
นะฮะก็อยู่กับคุณเคน นะเจ้าของไร่ที่นี่นะครอบครัวมะ นี่มันสวยมากเลยอ่ะ
ก็
มัน
เมื่อก่อนก็ ไม่ไม่ได้ไม่เคยสังเกตว่ามันสวย
เพราะอะไรเพราะเกิดที่นี่โตที่นี่
เพราะว่าเกิดเกิดที่นี่โตที่นี่แล้วก็มัวแต่ทำ ทำไร่ทำสวนอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มานั่งดูอะไรแบบนี้
เบื่อไหมเด็กๆเห็น
อ่าไม่เบื่อครับพูดถึงไม่เบื่อ
เชื่อ พี่เกดได้โตที่นี่
ใช่ครับเกิดที่นี่
แล้วเรียนที่
เรียนที่นี่ถึงป .หก ครับ
แล้วไปต่อที่ไหนครับ
ต่อที่อ่าแถวชานเมืองพระล่างครับ
อ๋อที่เชียงราย
ถึงมสามแล้วก็จบปวช
ปวชสาขาอะไร
สาขาช่างยนต์ครับ
เออ
ที่จริงผมชอบมาก
เออแล้วไปกลับมาทำกาแฟ
ก็ด้วยที่พ่อแม่ครับไม่มีใครช่วย
อืมออกพ่อแม่ทำอะไรทำกาแฟแล้ว
ใช่ครับ
เป็นอะไรเป็นเจ้าของหรือแค่
เป็นก็ ปลูกเป็นเกษตรกรเฉยๆครับแล้วก็ขายให้
อ๋อปลูกแล้วก็ขาย
อ่าพ่อค้าทั่วไป
อืมคือกี่ปีแล้วเมื่อก่อน กาแฟขายได้ใช่ไหมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนขายได้ครับแต่ว่าโลละสี่สิบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยครับ
เป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้โลอ่าถ้าคิดเป็นรูปแบบกะลาก็ โลร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบสองร้อยอย่างเงี้ยครับ
ปลูกเยอะนะ เมื่อก่อนกาแฟคนก็ไม่ให้นิยมใช่ไหม
ไม่ไม่นิยมครับไม่ค่อยนิยมเลย
แต่ว่าพ่อแม่ที่ปลูกกาแฟนี่ พอกินพอใช้
อ่าช่วงนั้นพอพอใช้ไหมก็ ก็พออยู่ได้ครับแต่ว่า ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรมาก
อืม แล้วพอจบแล้วก็มาช่วยพ่อแม่เลย
ใช่ครับตอนแรกจะเรียนต่ออยู่แต่ว่า
อืมแล้ว
คือเราเรียนต่อไปสายนู้นก็คือไม่ค่อยได้ใช้ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจออกมาทำงาน
อืม
ช่วยพ่อแม่ดีกว่า
อยู่ได้กาแฟ
ใช่
เริ่มจากทำอะไรก่อน
อ่าเริ่มจากกลับมาก็มาทำสวนนี่แหละครับแล้วก็ ค้าขายเล็กๆน้อยๆ ก็คือซื้อมาขายไปให้กับโรงงานนะครับ
คืออะไรกาแฟเหรอ
ซื้อกาแฟ
ถ้าขายคือขายกาแฟนั่นแหละนะอ๋อครับ
ใช่ครับ ก็ค้าขายมาเรื่อยๆจน
ครับ
จนอ่า มีกาแฟคนคนมาซื้อเยอะ มีลูกค้าเข้ามาเยอะไอ้แบบ คู่แข่งอ่ะ
อ่า
ก็เลยหันมาทำเป็นตัว special ก็คือทำกาแฟพิเศษเนี่ยครับ
ไอ้กาแฟเจอเชียลมันเพิ่งมา
ให้ดี เพิ่งมา
รู้จักเริ่มมาดังนิยมช่วงหลังนี่เองกี่ปีอ่ะ
รู้จักได้ประมาณเจ็ดแปดปีเนี่ยครับช่วงนี้
เจ็ดปีแต่เมื่อก่อนนี่ก็คือว่าเอ่อทำกาแฟแบบ
ก็คือ
ปลูกขายธรรมดาทั่วไป
ใช่ครับธรรมดาทั่วไปทำวอชขายทั่วไปเลย
อ๋อทำเพราะขายทั่วไป
ใช่
แล้วมาเจอ เส้นทางเมื่อไหร่
อ่า เมื่อหกปีเจ็ดปีที่แล้วครับ
ครับ
คือยังยังไม่เจอแต่ว่าเห็นพี่ๆหลายคนเขาทำ
อ่า
เราก็อยากทำบ้าง แล้วก็ลองทำประมาณห้าร้อยโลครับ
ห้าร้อยโล
ทำไปบ่นไปว่าได้ขายไหม
ไปขายเปล่าวะ
ใช่ครับเพราะทดลองปีแรกเลย
อ่าฮะ
แล้วก็พอทำเสร็จมาปุ๊บแฟนก็โพสต์ขายเนาะ มีตัวนี้ตัวนี้
แฟนก็เป็นคนที่นี่ใช่ไหม
แฟนเป็นคน แถวเชียงรายครับ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นคนเผ่าเดียวกัน
อยู่จะเผาเดียวกัน
เป็นอาข่าเหมือนกัน
ก็อาขาเหมือนกันอ๋อนี่เป็นเผาอาขานะ
ค่ะ
แล้วทำกี่ปีถึงจะแบบไอ้ติดตลาดคนรู้จักตัวท่านนี่มีร้านเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูร้านแล้วกันนะ
อ๋อ
กี่ปี
ก็ ปีแรกที่ทำไปเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยโลก็นิดเดียว
ที่คือทำส่งใช่ไหม อ๋อ
อ่าตอนแรกไม่มีออเดอร์อะไรเลยครับก็ทำแบบ
เราเรียกอะไร
คือเราอยากทำตัวไหนอยากลองตัวไหนก็ทำเลย แล้วก็พอโพสต์ไปมันก็โอเคครับ
อืมตอนนั้นมีร้านยัง
ตอนนั้นอืมยังไม่มีครับที่พักก็ยังไม่มี
อืม
ใช่ปีแรก ปีแรกน่าจะพร้อมๆกับที่พักนั่นแหละครับ
อืมอืมแล้วลูกค้ามายังไงช่วงแรกหลังจากโพสต์ไปแล้วยังไง
หลังจากโพสต์ไปก็ลูกค้าก็ ซื้อไปแล้วก็ติดใจจากนั้นก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆครับก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆใช่ครับเราก็ส่งทางออนไลน์
เขาซื้อซื้อทางออนไลน์ใช่ไหม อันนี้กี่ปีก่อนแล้วเจ็ดปีก่อนเหรอ
ประมาณหกปีที่แล้วครับ
หกปีที่แล้ว
ใช่
หมอส่งทางออนไลน์แล้วไงแล้วปากต่อปากนี่แหละ
ใช่ ปากต่อปากก็เขาก็ลูกค้าก็ ช่วยโพสต์ช่วยแชร์ด้วยแล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันนะครับลูกค้ามีผลเยอะเลยครับ
เออมีผลนะ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่มาจากกรุงเทพหรือเปล่าหรือ
อ่าถ้าเป็นลูกค้าที่พัก
ช่วงแรก
กรุงเทพประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
แต่ช่วงแรกก็คือกาแฟก่อน
กาแฟกาแฟกับที่พักรู้สึกว่าเหมือนจะไปพร้อมกันเลยครับ
มาด้วยกันเลยเหรอ อ๋อเหรอเอาทำธุรกิจพร้อมมาทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับก็ทำกาแฟไปด้วยแล้วก็ทำที่พักไปด้วย
อืมแล้วตอนนั้นคิดยังไงทำที่พัก
อ๋อทำที่พักเนี่ย แฟนอยากอยากทำที่พัก
อ๋อ
แล้วก็ลูกค้าที่มาเกี่ยวกับกาแฟอย่างเงี้ยครับก็คือไม่มีที่นอน
นั้น แต่เนี่ยโอ้มันไกลเนาะ
ใช่พอขึ้นมาแล้วมันไกล
นี่มันไกลมากนะครับอยู่ที่ไหนเนี่ยต้องบอกเส้นทางเลย
อ่ายังไงนะครับ
เส้นทางที่มาที่เนี่ย
อ๋อจากถ้าถ้าลงจาก ถ้าลง ขี่เครื่องบินมานะครับ
ครับ
ก็ลงสนามบินมาก็เช่ารถมาไม่ถึงชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ จากจากสนามบินมาที่ปางขอน
ปางขอนใช่ครับ
ตอนหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับมาเส้นอ่าผ่านสิงห์ปาร์คผ่านน้ำตกขุนกรแล้วก็ขึ้นมาเจ็ดกิโล
อ่า จาก ครับ ไอ้มาไม่ยากนะแต่ผมมาที่หน้าฝนที่นะโอ้โห
ใช่ ที่จริงหน้าฝนสวยครับ
ครับ สวยสวยสวยมากสวยมากแต่ว่า คือหน้าฝนก็เช็คเส้นทางนิดเดียวตอนตอนที่ลงอะนะ
ใช่ครับ
มันอันตรายนิดหน่อยเชิญแฉะแต่ว่าตรงก็สวยสวยงามมากนี่ผมมาเนี่ยนี่เราคุยตอนเที่ยงเนี่ยมั้ง เออ
อ่าจบเที่ยงครับตอนนี้
เกือบเที่ยงเราหมอกจัดมาก
ใช่
เมื่อคืนเนี่ยตอนเย็นนี่มองมอง
เมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลย
ทั้งคืนฝนตกหนักแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นนะพี่เก่ง
ฝนตก ครับ
ผมตอนทุ่มหนึ่งยังสว่างนะ
สว่างครับช่วงนี้ช่วงนี้ค่ำค่ำช้า
เพราะผม คือคือดูแล้วเอ้ยนี่มันทุ่มหนึ่งเหรอเราเราก็จะว่ามืดนะแล้วพอตอนตีสามตื่นมาดูนะ มันก็สว่างนะมันแบบมีความสุขมากสวยมาก นะแล้วแล้วนี่นี่เริ่มจากกี่หลังมาตอนแรก
ตอนแรกสองหลังครับทำมาสองหลัง ทำมาทำมาได้แค่ เปิด เปิดมาได้สามเดือนโควิดรอบแรกมา
อ้าวเรียบร้อยเลยทำไงทำไง
เรียบร้อยเลยครับ ปิดทั้งหมู่บ้านแล้วก็ ลูกค้าที่จองไว้ก็คืนคืนตังไป
โอ้ช่วงโควิดนี่ปิดปิดกี่ปีอ่ะ
เพราะว่าต้องยกเลิกหมด ปิดยาวเลยครับ ปิดยาว อีกปีหนึ่งอะครับ
เดี๋ยวนะไอ้เปิดโรงแรมร้านกาแฟเนี่ยก่อนโควิดมากี่ปี
ปีที่โควิดมาเลยครับ ผมสร้างมาสองปีนี้แล้วก็เปิดได้ประมาณสามเดือนครับ
อ้าว พอเปิดปั๊บโควิดมาปั๊บเลยเหรอ
โควิดมาเลย
เอ้าแล้วทำไงล่ะ
ก็ ทางหมู่บ้านเขาปิดเนาะปิดทั้งหมู่บ้านนะครับ
อ่า แล้วไปไหนมา
ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ก็หลังจากนั้นก็คืนตังให้ลูกค้าที่ที่จองไว้
มันก็ต้องเข้าใจอยู่แต่ว่าแต่ว่าเราทำไงช่วงกี่ปีสามปีถึงนะ
ใช่ อ่าช่วงนั้นก็มันจะมีเว้นอยู่อะครับจากนั้นก็จะมีเปิดมาอยู่ แต่ปีที่สองที่เปิดมาก็จะมีหลังหลังนี้เพิ่มมาหลังที่สาม
อืม ไม่แต่ว่าช่วงระหว่างนั้นเราทำอะไรแล้วก็
ก็เรา
มีกินมีใช้อยู่
เรา คือไม่ได้ซีเรียสเยอะครับเพราะว่าทำกาแฟอยู่แล้วก็ทำสวนกาแฟไป
แต่ก็ยังมีลูกค้าส่งได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงว่าช่วงนั้นส่งกาแฟอยู่เหมือนเดิม
ส่งกาแฟกาแฟส่งได้
แล้วก็ แล้วพอโควิดเปิดลูกค้ากลับมาแน่นเลย
อ่าใช่ครับช่วงโควิดนี่ผมว่าที่จริงอ่ะ ขายดีนะ
เอ
<laughs> แต่แต่หลังโควิด
อเราเป็นโอกาสเราใช่ไหม
ใช่หลังโควิดเนี่ย
เดี๋ยวนะคือช่วงโควิดขายดีคือส่งอยู่ไหมส่งเมล็ดใช่ไหม
ไม่ค่อย ทั้งเมล็ดทั้งที่พักครับก็ก็มีคนมาเยอะ
โควิดนี้ต้อง มาทีหลังโควิดเหรอ
ใช่ครับหลังโควิดหลังโควิด
อ๋อ แต่แต่ช่วงช่วงโควิดในกาแฟขายได้นะ
เพราะหลังโควิดเราเปิด ก็ขายได้ครับขนส่งได้
ขายส่งได้ไหม ขายส่ง
แต่ว่ามันจะมีแบบเขา อ่ายังไงอ่ะ เขาว่าเขาเรียกว่าอะไรเคอร์ฟิวใช่ไหมเขาไม่ให้ไปตอนคืนเฉยๆแต่ตอนกลางวันเราก็ออกได้
อ่า อ๋อแต่ก็ส่งได้แต่ว่าหลังโควิดที่บูมเลย
นะ บูมอยู่ครับกาแฟนะ
อืม แล้ว
ที่พักก็ตอบรับดีอยู่ครับช่วงนั้น
โอ้ มีหลังเล็กๆไม่กี่หลังใช่ไหมเนี่ย
ห้าหลังครับประมาณ
ห้าหลัง อ่ะลงทุนเองทำเองหมดเลย
ใช่ครับสองหลังเนี่ยทำทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำคนเดียว
คนเดียว
กับ กับแฟนสองคน
โอ้โหสุดยอดมาก
แฟนช่วยยื่นไม้ยื่น <laughs> ของให้
สุดยอดมากสุดยอดมาก แล้ว
ครับ
ทำไมคนมารู้ว่าทำไมคนชอบมาที่นี่เคยถามไหม
อืม
เนี่ยผมมาแม่ลูกค้าก็เยอะอยู่วันธรรมดานะแล้วก็
น่าจะต้องการ
แขกต่างชาติก็เยอะ
พักผ่อนมากกว่าครับที่นี่เงียบสงบแล้วก็อากาศดี
ครับ เงียบสงบนะ คนมาที่นี่เพราะอะไรเงียบสงบ
แล้วก็ด้วยกาแฟด้วยคนชอบกาแฟมา
อืม
ตามหากาแฟ
กาแฟที่แตกต่างที่อื่นยังไง
แตกต่างกับที่อื่นยังไง ผมว่าก็เรื่องความแตกต่างไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะเป็นการที่เรา ทำแล้วก็เอาใจใส่มากกว่าแล้วก็ ถ้ามากินที่นี่อ่ะ บรรยากาศมันได้ด้วย
มีการไม่ได้เนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าที่ถ้าที่ผมดูคือ ตั้งแต่เก็บเมล็ดเอง ใช่ไหม
ใช่ครับเก็บเมล็ดเอง
ปลูกเอง
ปลูกเอง
คั่วเอง
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
อ่าทีนี้ก็ส่งส่งลงคั่วอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือลงคั่วอื่นมารับออเดอร์จากเราไปทำต่อแปรรูปกิน
ใช่ครับ เราก็ส่งในรูปแบบสารในรูปแบบกินบิน แล้วเขาก็เอาไปคั่ว
อืมแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นพวกร้านกาแฟเหมือนกันแล้วก็ไปคั่วกันเองกิน
ทำแบรนด์ของเขา ใช่ครับ ส่วนมากเป็นร้านกาแฟหมดเลยที่มาออเดอร์
ที่ออเดอร์
ก็ไม่ได้ทำเยอะครับ
อืม
ปีหนึ่งก็ ประมาณ สิบตันนิดๆเนี่ย
เล่าวิธี ปลูกกาแฟเก็บกาแฟที่นี่หน่อยสิเมื่อกี้บอกต้องเก็บทีละเม็ดแหละ
ใช่ครับก็ที่จริง
เดี๋ยวนะเมื่อก่อนนี่เป็นไร่กาแฟอยู่แล้วใช่ไหม มีพื้นที่เท่าไหร่
อ่าตอน ตรงนี้ประมาณยี่สิบสองไร่ครับยี่สิบสองไร่กว่านี้
ยี่สิบสองไร่ ครับ
ตามตามที่
อ่า
จับด้วย จี พี เอส
มันเป็นไร่กาแฟอยู่แล้ว
อ่าสมัยก่อนตอนผมเด็กๆอ่ะ มันจะมีไร่กาแฟแล้วก็เป็นต้นท้อผสมผสานกันมีบวยด้วย
นะฮะ มันต้นบ๊วยด้วยมีหน้ามันเพียนมีบ๊วยดองบ๊วยอะไรเหล้าบ๊วยด้วยเออ
ใช่ ใช่ครับ ที่มีบวยเยอะอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มัน
ครับ
อากาศมันร้อนขึ้นแล้วก็ผลผลิต
อืม ครับ แล้วพอจริงจังกับกาแฟ เมื่อไหร่ตอนที่ลงลุยเองใช่ไหม
ตอนตอนใช่ครับตอนผมมาทำเอง
ครับ
ก็ประมาณสิบสิบกว่าปีนี่แหละ
อ่า ใช้คนเยอะไหม
ถ้าในช่วงในช่วงที่ดูแลแต่ในช่วงที่ไม่ได้เก็บเกี่ยวไม่ได้ใช้เยอะครับก็ใช้สี่คนห้าคน
ทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังว่าไอ้คนเก็บเกี่ยวนี่ต้องทำอะไรบ้าง
ดูแล ถ้าคนเก็บเกี่ยวก็เก็บ ดูแลตั้งแต่เนี่ยครับตัดหญ้าใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่ง จากนั้นก็ ถ้าเวลาสุกมาก็เก็บเก็บเมื่อสุกมามาลอยมาลอยมาล้างเชอรี่เขาเรียกว่าผลเชอรี่ครับอ่ากาแฟไม่สุก
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นว่าเก็บนี่ไม่ใช่แบบรู้ทีเดียวใช่ไหมเก็บยังไง
ไม่ได้เก็บครับเก็บทีละเม็ดครับอ่าสมมติพวงหนึ่งมี มียี่สิบลูกเงี้ย
อ่า
สุกสักสองลูกเราก็เก็บแค่สองลูกเงี้ยครับทีละเม็ดทีละเม็ดเงี้ย
อ๋อเหรอ ก็ค่อยๆเล็ง
ใช่ครับ
รู้ที่สุดคือลูกไหนแดงๆอย่างนี้นะ
ลูกเป็นแดงครับก็จะเลือกเก็บเฉพาะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปไม่สุกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเม็ดก็เอาสามเม็ด
ใช่ครับ
โหแล้วกว่าจะได้เนี่ย
ก็
เก็บด้วยมือด้วยใช่ไหมเก็บด้วยมือไม่ได้รูดแบบปื้ดรูดปื้ดไม่ใช่ด้วย
นานครับเก็บด้วยมือ เก็บด้วยมืออย่างเดียว ไม่ได้รูดครับถึงแม้ช่วงที่สุกเยอะๆก็รูดไม่ได้เพราะมันยังไม่เกี่ยวอยู่
โอ้โห อ๋อเอาแล้วถ้าเป็นอุตสาหกรรมเขา
เขาก็
อุตสาหกรรมใหญ่เขารูด
อืมน่าจะใช้รถเก็บเอา
เออเก็บ
แล้วก็ขับไปยิงสีครับ
ยินสีคืออะไรฮะ
เครื่องมันจะมีเครื่องยิงสีเครื่องแยกสีครับ
อ๋อหมายถึงว่าเรียงอันนี้สีเขียว
ก็ ยิงสีด้วยสีเขียวสีแดงก็ยิงออกไปคนละทิศคนละทางแต่
ก็แยกออกไป อ๋อโอ้จะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
นี่นี่ ไม่ง่ายครับทำกาแฟกว่าจะได้กินนี่นู่นนะครับประมาณสิบกว่าขั้นตอนอ่ะ
ไม่ง่ายนะ ขั้นตอนอะไรบ้างอะ
อ่าเก็บใช่ไหมครับเก็บแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็สี สีแล้วก็ เอาเอามาหมักหมักให้น้ำเมือกมันหายเนาะอันนี้ในรูปแบบ
อืม
วอช ก่อนจากนั้นก็ไปตาก ตากเสร็จก็เอาไป เอาไปบ่มไว้ สักอย่างน้อยสองเดือน
โอ้
บ่มไว้ก่อนให้มันได้ที่ก่อนจากนั้นก็ไปสี สีเสร็จก็ไปคาเวตี้ครับคาเวตี้ร่อนเม็ดเบาให้มันออก
อืม
แล้วก็ยิงสี ยิงสี
โอ้ยกว่าจะได้
ยิงสีแล้วก็มาคัดมืออีกทีนึง คัดด้วยมืออีกทีหนึ่งเผื่อเจอหินเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะยิงสีเงี้ยมันยิงไม่ออกอยู่แล้วถ้าสีมันใช้คงจะ
ครับ
จากนั้นก็ไปคั่ว
อ่ากลัวเสร็จแล้วมาแพ็ค
คั่วเสร็จก็มาแพ็คหรือมาบดกินเงี้ยสิบเอ็ดสิบสองขั้นตอน
อืม ใช้เวลาเท่าไหร่แต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย
โอ้ ก็ตั้งแต่ถ้าเก็บเกี่ยวอ่ะช่วงธันวา
ครับ
แล้วกว่าที่ผมจะส่งจะอะไรก็ประมาณพฤษภาครับ
ปีใช่ไหม
อ่าไม่ถึงไม่ถึงเพราะว่า กาแฟที่ส่งไปอ่ะลูกค้าบางคนใช้หมดเขาก็อยากใช้เร็วๆก็มี
อืม ไม่แต่ขั้นตอนแบบแรกตั้งแต่เก็บจนกระทั่ง ออกมาแพ็คขายได้เนี่ยใช้เวลากี่
อ่า อ่า
สิบสองขั้นตอนเนี่ยรวมๆกี่เดือน
ถ้าอย่างเร็วก็ประมาณหกเดือน
หกเดือน
ใช่ครับแต่ถ้าช้าก็เป็นปีก็มีนั่นแล้วแต่
แล้วเห็นมีเนี่ยหน้าซองกาแฟใครออกแบบให้อะ
หน้าซองกาแฟเนี่ย ตัวนี้ เริ่มจากลูกลูกสาวว่า
ลูกสาววาดเออ
ว่าแล้วก็เอาเอามาแกะเป็นลายเส้นออก
อ๋อ
ก็มันจะมีแบบเป็น
มันน่ารักน่ารักน่ารักมาก
ครอบครัวอย่างเงี้ยลูกสาวว่าแบบพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
นี่นี่เราจ่ายค่าจ้างลูกสาวป่ะจ่ายค่าผลงานป่ะ
ไม่ได้จ้างครับ
จ่ายด้วยการส่งเรียนใช่ไหม
ใช่
เออทำทั้งครอบครัวแล้วแล้วแฟนช่วย หรือแฟนเป็นหลัก
อ่าในด้านที่พักกับด้านหน้าร้านเกี่ยวกับกาแฟเนี่ย
ครับ
แฟนเป็นหลัก
อ่า
ผมอ่ะอ่าจะอยู่ในด้านดูแลสวนมากกว่าครับ
ฝ่ายผลิตฝ่ายผลิต
ใช่ครับ
อ่านั่นคือฝ่ายบริหาร
ผลิตด้วยแหละ อ่า process ด้วย
ใช่ ใครเป็นฝ่ายเก็บตังค์
เนี่ย
<laughs> ไอ้นั่นสำคัญ
อันนั้นอ่ะ
ตอนนี้เก็บไม่ใช่ใหญ่จริงนี่ไม่ใช่ผู้บริหารจริงดิ
ไม่ได้ใหญ่จริงครับ เจ้าของตัวจริงไม่อยู่
เขาดูขั้นตอนสุดท้าย
ใช่
ว่าใครเก็บตังค์
ใช่ครับ
มีความสุขไหม
มีครับมีความสุขเพราะว่า เราอยู่นี้เราอยู่กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อ๋อ น่าใจในความสุขก็อยู่ในครอบครัวไงตอนนี้พ่อแม่อยู่ด้วย
อยู่ครับ
ลูกก็อยู่ด้วยวันวันเห็นลูกน่ารักทีเดียว
ใช่ ใช่ครับพ่อแม่ก็
นี่นี่คือความสุขวะ เอ่อถ้าถามว่าสำหรับพี่เคนนะ กาแฟคืออะไร
กาแฟเหรอครับ
เออ
กาแฟคือเหมือนกับ เป็น ให้ชีวิตเรา
อ่ากาแฟคือชีวิต
ทั้งไม่ใช่ตัวผมอย่างเดียวนะทั้งครอบทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
หลังจากมีกาแฟมาทำกาแฟมาคือความเป็นอยู่ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ มันสามารถส่งลูกส่ง หลานเรียนอะไรสบายๆแล้วก็เป็น
ได้เรียนดาว
กาแฟเนี่ยมัน พาเพื่อนฝูง พี่น้องมาเจอกันแบบ
อืม
คืออันนี้เลยครับ
ใช่ไหม
ถ้าคนสนใจกาแฟคือมาแบบไม่ได้นัดหมายอย่างเงี้ยครับ
เจอกัน เรามีเพื่อนนะ
มีครับมี
แล้วคนที่มาบางทีไม่ไม่ใช่รู้จักกันหรอกกาแฟเป็น
เมื่อก่อนไม่ค่อยมี อันไหน
เหมือนเหมือนคนที่มาบางทีไม่รู้จักกันแล้วครับมาหากาแฟแล้วคุยกันเจอกันก็มีนะ
ใช่ครับก็ จาก ที่มาหากาแฟมาอะไรก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันก็มีเยอะครับ
ถึงชาติเนี่ย
คนต่างชาติก็เยอะ
นี่คือชีวิตจริงๆนะ
ใช่ครับ คนต่างชาติมาซื้อกาแฟก็มีเยอะ
แล้ว เออเคนไม่คงไม่อยู่กรุงเทพแน่นอนเกิดลูกโตขึ้นอ่ะลูก
อ่าถ้าโตขึ้นก็
ลูก ลูกลูกลูกชอบกาแฟไหมหรือถ้าลูกพ่อจะไปเรียนกรุงเทพจะไป
ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่ <laughs> ยังว่างไม่ได้แต่ว่าชอบอยู่ครับชอบอยู่ครับชอบ
เคยคิด คิด ลูกชอบเลย
ก็เทลายเท
แต่แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าถ้าถ้าเรามองไปอนาคตสัก สิบปียี่สิบปีนะ
ครับ
อยากให้ลูกมีชีวิตยังไง
อืม
อยากอยู่ทำกาแฟต่อหรือเปล่าหรือเรียนอ่ะ ต้องเคยคิดไหมนะคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ คิดอยู่ครับคิด ก็อย่างน้อยๆก็อย่าให้สักคนหนึ่งมาทำต่อจากพ่อแม่เหมือนกันนะ
อ๋อคนหนึ่งลูกสามคน
อย่างน้อยใช่
ตอนนี้เห็นแววไหม
อ่า ตอนนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่แต่คนโตอ่ะเริ่มชอบอยู่ครับ
อืม แต่อย่างน้อยขอสักคนเนาะที่สืบทอดนะ
ใช่ครับ ก็พยายามให้
อืม
อ่าส่งให้ลูกเรียนได้เนี่ยครับอย่างน้อยๆก็เรื่องภาษา
ครับ
พ่อแม่พูดไม่ได้นะก็เลยพยายามให้ลูกไปเรียน
อืมอืม
ก็แกก็เริ่มเหมือนจะพูดได้ละ
ครับดูมีความสุขมากประสบความสำเร็จครอบครัวอบอุ่น
ตาทอง
นะฮะ เดี๋ยวนี้คน อยากเปิดร้านกาแฟเยอะคนรุ่นใหม่เนี่ยสมมติว่า
เยอะกับเยอะอยู่
เจนผมอยากเปิดร้านกาแฟ จะบอกผมว่าไง เปิดเลยนี่อย่าเปิดเถอะหรืออะไรเนี่ย
อ่ามันต้องดู
มือมือใหม่นะมือใหม่นะเออจบมาจบใหม่อยากอยากเปิด
มันต้องดูปัจจัยหลายอย่างอะครับกาแฟเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเปิดก็เปิดได้เลย
อ่า
ใช่เพราะว่า ยังไงอ่ะก็คนเปิดแล้วเจ๊งก็มีเยอะ
เจ๊งเพราะอะไร
น่าจะเกี่ยวกับ แต่ที่อื่นไม่รู้นะแต่ที่เชียงรายเนี่ยมันจะมีอยู่ ประมาณสามสี่เดือนนะครับที่จะขายได้
ครับ
นอกนั้นก็จะเงียบ
อืม
ก็ประมาณช่วง ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับมกราพวกเนี้ยจะขายดีช่วงนี้จะขายดี
เงียบใช่ไหม ครับ
แต่หลังจากนั้นอ่ะก็จะเงียบหน่อยที่เชียงราย
ที่เชียงราย
ครับต้องดูอีก
เอ๊ะสมมติผม
ตามวางแผน
ผมอยากเปิดร้านกาแฟนะแต่ผมไม่ทำไร่เองนะเปิดร้านเล็กๆในเมืองเนี่ยนะจบมาใหม่ๆหรือทำงานมาสองสามปีแล้วเบื่อชีวิตแต่อยากเปิด
ครับ ครับ
พี่เคนจะแนะนำผมว่าไง
อืมแต่น้อยๆก็ต้องรู้เรื่องกาแฟอะครับนิดหน่อย เพื่อ ได้แนะนำลูกค้าได้ลูกค้าเวลามากินนะครับ
อ่ะกาแฟรู้แล้ว เราทำธุรกิจต้องต้องรู้เรื่องอะไรไหม ผมมีโอกาสเจ๊งมาถามง่าย อยากเปิดอ่ะผมมีเงินก้อนหนึ่งพอได้อ่ะ เออ รอดไหมมีโอกาสเจ๊งไหม
อืมก็มีครับมี
โจทย์ผมนะผมผมผมมีร้านเล็กๆนะอยู่ในตัวเมืองนะอารักกาแฟที่เคนไปนะไปคั่วเองนะลูกค้าผมอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่คนทำงานนะ
ครับ อืม
ผมมีโอกาสเจ๊งไหมหรือมีโอกาสรวยไหม
โอกาสรวยก็อืม ก็มีครับมีแต่ว่ากาแฟไม่ได้ทำให้รวยนะ
อ่าแต่กาแฟทำให้เจ๊งได้ป่ะสำหรับคนที่เริ่มใหม่
อ่าถ้าถ้าลงทุนเยอะๆทีเดียวผมว่ามีสิทธิ์
อืมงั้นควรจะเริ่มจากอะไร
เพราะเราเราไม่รู้ฐาน
ผมควรจะเริ่มจากอะไรสมมติ
ข้อมูล ก็ค่อยผมว่าค่อยๆเริ่ม
เอาง่ายๆนะ
ค่อยลงทุนดีกว่า
เอาง่ายๆนะ เอาสมมติผมมีร้านเล็กๆนะ
มีแล้ว
ผมมีตังค์สัก ตั้งแต่สองแสน
ไม่เกินสองแสน
ได้ไหม
ได้ครับได้แต่ว่าต้องแบบ อุปกรณ์ที่ใช้อะครับ
เอาหนักก่อน
ต้องแบบอืมไม่ค่อยแพงเนี่ยครับเปิดได้
ครับ ครับ
ไอ้แต่แสนก็เปิดได้พูดถึงอะครับแต่ว่า
อ๋อ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็
อืม
ไม่ได้แพงไม่ได้ของดีอะไรมากแต่ก็เปิดได้
ครับ ทำไม กาแฟมันบูมมากอะ
อืม ผมว่าน่าจะ คนรักสุขภาพเยอะขึ้นด้วย
อืม กระแสมาได้เลยนะ
กระแสมันมาครับ
แต่มันน่าจะมันน่าจะเป็นอีกนานนะกาแฟ
แล้วก็
น่าจะไม่ตกนะ
ผมว่าไม่ตกครับกาแฟเนี่ยนะ
อ่ะ
ถ้ากาแฟเฉพาะที่ผลิตในไทยอ่ะ มันไม่ตก
ไม่พอเลย เราต้องสั่งสั่งจากข้างนอกมา
ผมว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่พอด้วยซ้ำ
เขาเหรอ
ส่วนมากประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นของนอกหมดเลย
สั่งจากไหนครับ
ส่วนมากที่เขาสั่งอ่ะน่าจะเป็นลาว พม่า เข้าที่อื่นนะครับแล้วก็บราซิล
อืมแล้วก็มาคั่วเอง
บราซิลก็เยอะ
อืม
ปีนี้ขายบราซิลก็แพง น่าจะแตะกี่ร้อยแล้วมั้ง
แพงเพราะ
เพราะว่าเมล็ดกาแฟ
ขาด
อ่าขาดตลาดแล้วก็ คือกาแฟตายเยอะด้วยช่วงเนี้ย
ตายเยอะเนี่ย
ที่ผ่านมาครับ กาแฟโลกร้อนแล้วก็ทำให้ตายเยอะบราซิลก็ได้ข่าวว่าตายเยอะ
อืม ครับ
ทั้งไทย
อืม
ลาวก็ตายเยอะ
ครับ ดีใจได้คุยกัน พี่เคนคุณคุณอะไรนะ
อยากแต่งกู
ยาแปลงปูเป็นกาวอาขา
ครับผม ชาวอาขาครับ
อืม เกิดที่นี่โตที่นี่อยู่ที่นี่ทำกาแฟที่นี่แล้วก็มีความสุขกับที่นี่
ใช่
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากจริง
แต่ก็ ปีหนึ่งได้เข้ากรุงเทพครั้งสองครั้ง
ไปทำอะไร
ก็ล่าสุด วันที่สิบสิบเอ็ดก็ไปงาน Coffee Fest มาครับ
เออใช่เนี่ยต้องต้องไปทุกปีเลยนะ
ไปทุกปีครับไป
ไปเปิดร้านป่ะ
อ่าปีนี้ไม่ได้ไปครับปีที่แล้วไปเปิด
ทำไมไม่เออเหรอ
ปีนี้ไป
ไปดู
ขายดีครับปีนี้ขายดีคนแน่น เพราะทั้งสี่วันอ่ะตรงกับมันจีเลย
แล้วพอไปนี่ได้ลูกค้าเพิ่มไหม
อ่าปีนี้อ่ะไม่ได้ไปโปรโมทไปเพื่อไปเจอเพื่อนฝูงไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอทำไมไม่ทำไมไม่ไปเปิดร้านอะไรปีนี้
ปีนี้อ่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเปิดเลยตั้งแต่แรกแต่ปีหน้าอาจจะไปเปิด
อืม คือไปคือไปก็ไปงานกาแฟใช่ไหม
โอ้คน ใช่ครับไปงานกาแฟ
ไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยวไปเดินอยู่นั่งสองวัน เต็มๆเลยทั้งวัน
ลูกไม่อยากพ่อพาไปเที่ยวกรุงเทพหนังสือลูกไปถามเมื่อ
รู้อย่าไปครับแต่ว่ายังเล็กอยู่แต่ปีหน้าจะเอาคนที่ไป
อ๋อ
ครับ
นะ น่ารักมากขอบคุณพี่เคนมากได้คุยพี่เคนมีความสุข
แน่ ครับผม
นะ ได้ใช้ชีวิตที่นี่วันสองวันแล้วก็กาแฟก็อร่อยด้วยเดี๋ยวเดินดูนิดนึงเดินดูนิดนึง เดี๋ยวไปเดินดูด้วยกันนิดนึง อ่ะนี่คือร้าน ไร่กาแฟ ครอบครัวมา มีกาแฟอะไรบ้างเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นอ่า natural anaerobic ครับตัวนี้จะทำแบบ อ่าไปเก็บมามาลอยน้ำล้าง แล้วก็ อ่าไปหมักในถังแบบ anaerobic ครับไม่ใช้อากาศนะ
อืมอืม
แล้วก็เอามาตาก
ครับ มีทั้ง natural มีทั้ง
อ่า อ่าตัวนี้จะเป็น
โปรเต
Processed Rosemary Yellow ครับตัวนี้จะเป็นเมล็ดกาแฟสีเหลืองเลยทำเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่สีเหลืองตัวนี้จะเป็นสีแดง
ครับ ครับ อืม ครับตีสัมภานี่ นี่คือ natural
อันนี้คือคั่วแล้วครับใช้สำหรับเสิร์ฟลูกค้าแต่
นี่ honey นี่อะไรเนี่ย
อ่ามันเดล่าก็คือเป็นตัวนี้ครับเป็นยีสต์ ทำ หมักเหมือนกันแต่ว่าเอายีสต์มามาช่วยในการหมัก
เอาความรู้เรื่องกาแฟมาเนี่ย
ก็ไปเรียนเพิ่มด้วยครับแล้วก็
เรียนที่ไหน
อ่าผมได้มีโอกาสไปเรียนของคิวโปรเจกต์
ที่
ที่เมืองไทยเนี่ยครับทางโครงการเขาจัด
พอไปเรียนเพิ่มด้วยของที่ทราบเขาต้องความรู้อยู่เนาะ
ของรัฐบาลใช่
นี่ก็จากมุมน่ารักอะนะครับ มีตั้งแต่นี่ผลิตภัณฑ์ที่ทำวะ
ใช่ครับ
น้ำผึ้ง
ใช่ตัวนี้น้ำผึ้งดอกกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตัวนี้
อืม
ก่อนที่อ่าก่อนที่กาแฟจะดอก
อ่า
อ่าเขาจะไปเอาผึ้งออกเลย แล้วพออ่า ดอกกาแฟ ออกมาเสร็จเขาก็จะไปเก็บตัวนี้มา
นี่ปีปีละครั้ง
ปีละครั้งครับมีนิดเดียวอันนี้อ่ามันเป็นของโครงการหลวงเขาทำมา แต่ว่า ก็เอามาขายที่นี่ด้วย
นี่เรารับจากโครงการหลวง
ใช่ครับ
เอาไม่ได้ทำมีทั้งบ๊วยมีทั้งสลับลูก สลับอะไรสลับลูกไหมลูกไหม
อืม
นะฮะชากาแฟก็มี นะครับ โอเคเอาละขอบคุณมากครับพี่เคนครับ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ